สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆคนค่ะ มาค่ะวันนี้จะพามาทำแกงส้มเวียดนามนะ อันนี้คือผงมะขาม ใส่คนอผงมะขามลงไป กะเอาประมาณเอา ชอบเปรี้ยวเค็มประมาณไหนก็ใส่ไป นี่กะเอาประมาณคงจะประมาณสองช้อนโต๊ะนี่แหละ แล้วก็ตามด้วยเกลือ เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกะเอา ชูรส เอ็ม เอส จี ชูรสไปประมาณช้อนเล็กช้อนครึ่งอะไรเนี่ย จ้ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วย มันจะเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เค็มนิดนึง น้ำตาลออร์แกนิก รสชาติมันจะออกคล้ายๆกับ เปรี้ยวหวานเนี่ย อันนี้ผงเปรี้ยวจากผงมะขาม อันนี้ก็คือปลา snapper red snapper ค่ะ จะเป็นส่วนหัวมัน ซื้อมาให้เขาสับๆเป็นชิ้นๆให้ แกงส้มสไตล์เวียดนามนะ เวียดนามเขาเรียกเรียกว่ากันจัว กันจัว แกงส้มเวียดนาม จะมีถั่วงอก มีผักขะแยง แล้วก็สับปะรด อะไรพวกนี้ สับปะรด ซาลารี่ หอมแดง หอมเขียวใส่ปนกัน อันนี้ต้มปลาหัวไปสักนิดก่อน ต้มไปประมาณสิบห้านาทีก็เอา อันนี้สับปะรดที่หั่นไว้ใส่ freezer ไว้ ก็เอาออกมาใช้เวลาซื้อมากินไม่หมดก็เอาใส่ freezer ไว้ เวลาเราทำแกงส้มอะไรก็เอามาใส่ได้ หรือว่าเอามาทำไอ้เป็นมาปั่นเป็นน้ำจิ้ม ไอ้น้ำจิ้มปลาร้าของปอเปียะเวียดนามอะ จิ้มได้ค่ะ นี่ก็รอให้มันเดือดสุกไปประมาณยี่สิบนาที นั่นแหละ ต้มไปนิดๆ รอจะเอาไอ้นี่ อันนี้คือกระเทียมเจียว เอากระเทียมเจียวใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ ไอ้เนี่ยสองทัพพีนะมันจะหอม กระเทียมเจียวใส่ไปให้มันหอมหอม แกงส้มเวียดนามจ้า ลองดูนะ ก็มี celery หอมเขียวหอมแดงถั่วงอก แล้วก็ผักอ่า ผักขะแยง ใส่ผักขะแยงไป ก็จะกินหอมๆ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย หลังจากใส่ไปนิด อ่า ใกล้จะสุกแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง ประมาณสักนาสองนาทีปิดฝาไว้แล้วก็ค่อยมาเอามะเขือเทศลงตาม ถั่วงอกพอให้มันสุกนิดหน่อย ก็มะเขือเทศลงตามแล้วก็ปิดฝาไว้สักนาทีแล้วก็เสร็จสิ้นจ้ะ ชิมดูถ้าชอบเปรี้ยวหวาน หรืออะไรก็ค่อยเติมเอา อ๋อลืมไปต้องใส่น้ำปลาด้วย ใส่น้ำปลาไปสักช้อน เครื่องปรุงมันจะมีคนอ คนอ tamarind sauce อะ คนอที่ คนอไอ้ผงมะขามอะ แล้วก็มีเกลือชูรส น้ำตาล น้ำปลา แค่นั้นแหละ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวาน แล้วแต่ชอบไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่จ้า ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วจ้า กินได้จ้า เนี่ยหัวปลาแคะกินอร่อยจ้า